รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล ประจำวันนี้วันพุธที่15มิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญของในทางสากลอีกวันหนึ่งนะครับ14มิถุนายนเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะครับซึ่ง ในทางสากลนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าวันที่14มิถุนายนเนี่ย เป็นวันที่นายแพทย์ชาวออสเตรียอเมริกันนะครับเป็นลูกครึ่ง เขาเกิดวันนี้ครับ14มิถุนายน เขามีความสำคัญก็คือว่านายแพทย์คนนี้ชื่อว่าดร.คาร์ล ลันสไตเนอร์นะครับ ดร.คาร์ลนี้ เขาเป็นผู้ค้นพบการจำแนกหมู่โลหิตครับที่เรา คนทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็มีหมู่โลหิตเป็นหมู่ A หมู่ B หมู่ O นะครับแล้วก็หมู่ AB เขาเป็นผู้ค้นพบคนแรกนะครับว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีหมู่โลหิตที่ แตกต่างกันอยู่ใน4ประเภทนี้นะครับ ซึ่ง เพื่อเป็นการให้เกียรติคนที่ค้นพบคนแรกนะครับ ก็ นำเอาวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอคารนี่แหละครับ14มิถุนายนมาเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกของทุกปีนะครับ ซึ่งก็ในปีนี้ทางสภากาชาดไทยนะครับก็ได้ ออกมา ให้ข้อมูลเชิญชวนคนไทยนะครับ ช่วยกันบริจาคโลหิต ช่วยให้โลกพ้นวิกฤตการขาดเลือดนะครับ โดยรณรงค์ให้มีการ บริจาคโลหิตกันในสัปดาห์นี้แหละครับ12ถึง17มิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่เชิญชวนคนไทยร่วมกันบริจาคโลหิต เมื่อพูดถึงการขาดแคลนหรือวิกฤตการขาดเลือดแล้วเนี่ยนะครับ สภากาชาดไทยเขาก็ออกมาบอกว่า ทั่วโลกเป็นคล้ายๆกันนะครับ ในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการขาดแคลนเลือดเช่นเดียวกันอันนี้ก็คงน่าจะเป็นผลกระทบจาก สถานการณ์โลกของโควิดด้วยนะครับที่ทำให้ผู้คนหรือ วิถีชีวิตอะไรต่างๆปรับเปลี่ยนไปคนที่จะเข้ามารับบริจาคเลือด ก็อาจจะไม่สะดวกแล้วก็การออกไปรับบริจาคก็ไม่สะดวกเช่นเดียวกัน ก็ทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำให้มีการขาดแคลน โลหิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลงนะครับ สภากาชาดไทยก็จึงเชิญชวนนะครับในการบริจาคโลหิต เนื่องในสัปดาห์นี้แหละครับเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลก 2565 แล้วก็ในช่วงนี้ แล้วก็ในช่วงต่อๆไปด้วยนะครับก็คงไม่ใช่ช่วงเดียวก็เป็นการรณรงค์ตลอดทั้งปีเลยนะครับ สำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตนี้ผมก็เชื่อว่าท่านที่บริจาคอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็จะมีการบริจาคอยู่ อย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะครับทุก3เดือนท่านก็บริจาคทุกครั้งทุกรอบ3เดือนอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ผม ได้ไปให้กำลังใจผู้ที่มาบริจาคโลหิตนะครับ ที่จุดรับ บริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับก็ไปที่ ส่วนที่เขารับบริจาคโลหิตก็มีผู้ที่มารอ เพื่อที่จะบริจาคโลหิตอยู่ก็ค่อนข้างหนาตาเลยนะครับใช้ได้คนมากันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่ศูนย์บริการโลหิตที่7สภากาชาดไทยนะครับที่หลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเรานะครับก็เป็น2จุดที่ ไปให้ทั้งกำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่รับบริจาคโลหิตก็มี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็ไปพร้อมด้วยนายก เหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ ก็ไปช่วยบริการลงทะเบียนบ้างแล้วก็ให้ความสะดวกคนที่เข้ามาบริจาคโลหิตด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่าง เป็นทางทำบุญประเภทหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า ช่วงภาวะการขาดแคลนเลือดเนี่ยนะครับก็ มีค่อนข้างมากนะครับโดยกลับมาดูตัวเลขเนี่ยนะครับ เมื่อปีย้อนกลับไปปี 2562 ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย การรับบริจาคโลหิตเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก โดยภาพรวมของประเทศนะครับ 200,000 หน่วยต่อเดือน แต่พอปีนี้นะครับปีที่มีโควิดเนี่ย ก็เฉลี่ยประมาณสัก 160,000 หน่วยต่อเดือนก็ลดลงประมาณ 50,000 หน่วยต่อเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างลดลงเยอะนะครับก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อ การนำเลือดไปใช้ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยต่างๆนะครับผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆก็จำเป็นต้องใช้โลหิตอยู่ ดังนั้นเนี่ย ในการเชิญชวนนะครับที่ จะทำให้ ผู้คนเข้ามารับบริจาคกันเยอะๆเนี่ยก็ ต้องรณรงค์กันนะครับคนที่ยังไม่เคยบริจาคก็เชิญชวนกันเข้ามาบริจาคเพราะว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการบริจาคโลหิตเนี่ยนะครับก็มีหลายประการด้วยกันเลย ประการแรกเลยนะครับคุณหมอเขาก็ยืนยันด้วยว่าการที่เราบริจาคโลหิตออกมาจากร่างกายเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการสร้างโลหิตใหม่ๆ โดย อวัยวะที่สร้าง เม็ดโลหิตเนี่ยก็คือไขกระดูกนะครับกระดูกสันหลังเราเนี่ยครับ ที่เป็นไขกระดูกแล้วก็มีการสร้างโลหิตใหม่ๆขึ้นมาโดยตลอดยิ่งถ้ามีการบริจาคออกไปเนี่ยร่างกายก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างขึ้นมาใหม่ทดแทน ดังนั้นเนี่ยการที่มีโลหิตใหม่ๆที่ร่างกายสร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย สดชื่นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพดีระบบไหลเวียนของเลือดก็จะดีนี่ที่ทางคุณหมอเขาบอกนะครับเป็น ประโยชน์ของการบริจาคโลหิต และประโยชน์อย่างที่สองเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพของผู้บริจาคเองแล้วเนี่ย ก็เป็น ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก การที่จะได้ช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุหรือผู้ป่วยในโรคต่างๆนะครับที่จำเป็นต้องรับการผ่าตัดแล้วจำเป็นต้องมีการให้เลือดนะครับ ซึ่งในการบริจาคเลือดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่า เลือดหนึ่งถุงเนี่ยสามารถไปแยกได้3ส่วนด้วยกัน ก็แยกออกเป็นเกล็ดเลือดนะครับแยกออกเป็นเม็ดเลือดแดง แยกออกเป็นพลาสมาซึ่งเป็นของเหลวนะครับซึ่งทั้ง3ส่วนนี้เนี่ยก็ไปช่วย คนได้3ชีวิตเลยนะครับนี่คือการบริจาคโลหิตซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญยิ่งใหญ่นะครับไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนเจ็บคนป่วยคนที่ จะต้องช่วยเขาจากวิกฤตต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ผมไปให้กำลังใจนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ที่มา บริจาคโลหิตเนี่ย ก็มีหลากหลายครับบางคนก็มา36ครั้งแล้วนะครับ บริจาคกัน36ครั้งแล้วเนี่ยก็ ถ้าครบ36ครั้งเนี่ยนะครับทางสภากาชาดไทยก็จะ ให้ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเข็มพระราชทานจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเลยนะครับแล้วก็ถ้าครบ50ครั้ง70ครั้ง100ครั้งเนี่ย ก็จะได้เหรียญกาชาดสัมมนาคุณนะครับตามลำดับซึ่งก็เป็นเหมือนกับ เครื่องหมายแสดง ถึงความขอบคุณเครื่องหมายแสดงถึงการ ทำความดีนะครับในการ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยการบริจาคโลหิตก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่น้องครับถือว่าอยู่ใน ช่วงที่รณรงค์กันแล้วก็ไม่เฉพาะช่วงนี้นะครับก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับการบริจาคโลหิตสามารถทำได้ ทุก เว้นระยะ3เดือนเนี่ยนะครับก็บริจาคได้ครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการบริจาคโลหิตเนี่ยนะครับถ้าท่านใดที่ จะบริจาคโลหิตเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการเตรียมตัวนะครับหรือ ครั้งต่อๆไปก็ต้องเตรียมตัวเช่นเดียวกันแต่ท่านอาจจะทราบแล้วว่าต้องเตรียมอย่างไร แต่คนที่ยังไม่เคยบริจาคโลหิตหรือบริจาคครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบว่าต้องเตรียมอย่างไรนะครับ ในการเตรียมตัวก่อนการบริจาคโลหิตเนี่ยนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับคืนนั้นต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอเลยห้ามนอนดึกห้ามอดนอนนะครับเพราะจะทำให้เลือดไม่สมบูรณ์ อย่างที่สองครับเรื่องของการรับประทานอาหารก็รับประทานอาหารตามปกติตามมื้อปกตินะครับแต่ให้งดอาหารไขมันสูงนะครับในช่วงเวลาก่อนที่จะมาบริจาคโลหิตนะครับเช่นไขมันสูงก็ได้แก่ข้าวมันไก่อย่างเงี้ยครับหรือแกงกะทิข้าวขาหมูมันหมูต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็อาจจะต้องงดสักมื้อสองมื้อก่อนที่จะมาบริจาคโลหิตก่อน แล้วก็เขาก็บอกว่า ให้ดื่มน้ำนะครับก่อน30นาทีเนี่ยก็ทยอยดื่มนะครับให้ได้สัก 2-3 แก้วนะครับเพื่อให้เท่าๆกับปริมาณโลหิตที่เราจะบริจาคออกไปจากร่างกายก็จะทำให้เลือด ที่อยู่ในตัวเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นลดภาวะการเป็นลมเนื่องจากการให้เลือดด้วยนะครับ เรื่องของแอลกอฮอล์ครับเครื่องดื่มสุราเหล้าเบียร์ต่างๆก็ต้องงดก่อน24ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคืนนี้ยังรับประทานดื่มนั่งดื่มกันอยู่เลยแล้วก็รุ่งขึ้นเช้าเนี่ยก็จะไปบริจาคโลหิตซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เขาจะทดสอบเลือดก่อนนะครับเลือดก็จะลอยแล้วก็ไม่สามารถรับบริจาคได้นะครับ บุหรี่ก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องงดอย่างน้อย1ชั่วโมงก่อนที่จะให้เลือดนะครับก่อนที่จะบริจาคโลหิตเพื่อที่ทำให้ปอดของเราเนี่ยฟอก โลหิตได้ดีขึ้นนะครับการที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการฟอกโลหิตของปอดเนี่ยซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในการที่จะ ฟอกให้โลหิตเนี่ยมี อากาศมีออกซิเจนเนี่ยนะครับในร่างกายเนี่ยก็อาจจะประสิทธิภาพลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะครับก่อนที่จะบริจาคไม่งั้นก็อุตส่าห์เตรียมอกเตรียมใจไปที่จะบริจาคแล้ว ถ้าไม่ได้ปฏิบัติอย่างที่ผมกราบเรียนมาเนี่ย ก็ไปถึงก็อาจจะบริจาคไม่ได้นะครับก็เสียความตั้งใจไปอีกก็ต้องรอไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การบริจาคโลหิตก็ เป็นในทางสากลนะครับพ่อแม่น้องครับอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ในทางสากลเขาก็เป็นวันที่ทั่วโลกเขาประกาศเลยนะครับว่าเป็นวัน ที่ให้ทุกคนได้ตระหนักในเรื่องนี้กันว่ากำลังขาดแคลนแล้วก็ เร่งที่จะเชิญชวนผู้คนทั่วโลกเลยนะครับในการที่จะ หันมาบริจาคโลหิตกันมากๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นคลัง เป็น ธนาคารที่มีเลือดไว้สำรองในกรณีที่เอาไว้ช่วยคนเจ็บคนป่วยนะครับคนที่ประสบอุบัติเหตุต่อไปด้วยนะครับ กลับมาเรื่องของโควิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโควิด -19 วันนี้ ก็ถือว่า สถานการณ์ก็ ยัง ในภาพรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับดูดีอยู่ในแง่ของจำนวนผู้ป่วยเนี่ยต่ำกว่า 2,000 นะครับเป็นการต่อเนื่องเมื่อวานนี้ 1,830 คน ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ต่ำกว่า 2,000 แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย19 คนด้วยกัน ก็ต่ำกว่า 20 คนครับก็ถือว่าเป็นวันที่2ติดต่อกันนะครับที่ผู้เสียชีวิตต่ำกว่า 20 คน เมื่อวันก่อนนี้ผมรายงานเมื่อวานนี้ผมรายงานเนี่ยมีผู้เสียชีวิต15 คนวันนี้19สูงขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยัง ต่ำกว่า 20 นะครับแล้วก็ใน19 คนที่เป็นผู้เสียชีวิตนั้น ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเมื่อวานนี้ว่าเป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้ง 100% เลยทั้ง19 ท่านเลยนะครับที่เป็นผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ของประเทศไทยเรานะครับ ในจำนวน19คนที่เราว่าที่ประเทศเราเราก็คิดว่าเรามี จำนวนที่ไม่มากแล้วเนี่ยนะครับแต่เมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในโลกนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขของ ผู้เสียชีวิตของทุกประเทศในโลกรวมกันเนี่ย ก็ต่ำเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ต่ำกว่า 1,000 คน รวมทุกประเทศนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอยู่ในลำดับ10ของโลกนะครับ19คนเนี่ยอยู่ลำดับ10ก็ถือว่ายังติด1ใน10อยู่นะครับที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในโลก ส่วนจำนวนนะครับ 1,830 คนเนี่ย ของเราอยู่ลำดับที่23ของโลกครับ เริ่มจะเห็นตัวเลขเยอะๆเช่นเราอยู่ในลำดับเดิม1ใน10 1ใน20วันนี้หลุดมา23นะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับตรงนี้เพราะว่ายิ่งเราอยู่ในลำดับท้ายๆของโลกก็แสดงว่าเรามีผู้ป่วยน้อยนะครับมีผู้เสียชีวิตน้อยเราก็ลุ้นให้เราประเทศของเราเนี่ยอยู่ในลำดับท้ายๆนะครับลำดับต้นๆคือคนที่เสียชีวิตเยอะประเทศที่เสียชีวิตเยอะ หรือ มีผู้ป่วยจำนวนเยอะนะครับเมื่อวานนี้ของเรา หลุดจาก1ใน20เป็นครั้งแรกนะครับเป็น มีจำนวนผู้ป่วยเป็นลำดับที่23ของโลกรายวันนะครับ 1,800 คนเมื่อวานนี้ อุบลของเราครับเมื่อวานนี้ ตัวเลขยังคงดีต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้342คนก็ต่อเนื่องเป็นวันที่3นะครับที่มีผู้ป่วยประมาณ300กว่าคนนะครับก็ลดต่ำลงมาจาก 3,000 นะครับเหลือ 2,000 พันกว่าตอนนี้เหลือ300และที่สำคัญเมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่มีผู้เสียชีวิต ก็สิ่งที่ พวกเราต้อง เน้นย้ำนะครับต้องกำชับต้องเคร่งครัดกันต่อไปก็คือเรื่องของมาตรการบุคคลนี้ยังไงก็ต้องเคร่งครัดอยู่นะครับการใส่หน้ากากอนามัยนะครับการล้างมือการอยู่ ไม่ไปทำกิจกรรมที่ เบียดเสียดคนแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเรื่องของหน้ากากอนามัยยังสำคัญยิ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเรา ละเลยหย่อนยานเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ย หลังๆเนี่ยมักจะพบเห็นมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ที่ดึงหน้ากากอนามัยลงใต้คางแล้วอยู่ในที่ที่มีคนอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่เหมาะสมเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าจำนวนถึงแม้วันนี้ลดลงเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดหน้ากากเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็อยู่ในที่แออัดชุมนุมคนแล้วก็พูดจากันแล้วก็อยู่ใกล้ใกล้กันอีกเนี่ย ก็โอกาสทำให้การติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็มีสูงขึ้นไปอีกนะครับคนที่เป็นแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นอีกได้อีกซึ่งก็ เป็นข้อมูลที่ประจักษ์อยู่นะครับว่าเป็นแล้วเนี่ยทิ้งระยะไปถ้าไปติดไปได้รับเชื้อเนี่ยก็สามารถเป็นได้อีก ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผมคิดว่าเรื่องของหน้ากากอนามัยเนี่ย ยังไงก็ตามครับ เราไม่ต้องไปตามฝรั่งเขาแล้วครับฝรั่งเขาไม่ค่อยจะ ชอบที่จะโดน ขีดอยู่ในกรอบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นความปลอดภัยของเราเองนะครับใส่แล้วเราเกิดความปลอดภัยแต่ถ้าอยู่ในที่โล่งๆอยู่ที่ สนาม ที่โล่งๆเนี่ยก็ยังพอผ่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีคนเป็นที่สาธารณะที่มีคนพลุกพล่านแล้วเนี่ยหรือในที่ที่มีห้องปรับอากาศเนี่ยก็คงต้อง ถืออย่างเคร่งครัดนะครับก็จะได้ปลอดภัยเรื่องวัคซีนก็เช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ วัคซีนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้ ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ย ไม่ อาการไม่หนักนะครับแล้วก็ไม่ถึงกับเสียชีวิต ดังนั้นเข็มกระตุ้นนะครับ 3-4 เนี่ยยังไงก็ ถ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดยังลังเลอยู่นะครับก็ขอให้มั่นใจแล้วก็ ไปรับเข็มกระตุ้น ซึ่งจะทำให้ท่านได้ มีภูมิคุ้มกัน เมื่อติดเชื้อแล้วก็จะได้ไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ถึงกับเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแนะคาถาอายุยืนลดคนละครึ่ง เพียงปรับพฤติกรรมลดหวานมันเค็มคนละครึ่ง พ้นภัยห่างไกลโรคภัยเงียบ NCD ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป